ฟูจิวาระ
ว่าไง มีอะไรหรอ
มีอะไรให้ช่วยหน่อย พอดีฉันมีโปรเจกต์ทำเมชั่นน่ะ แล้วฉันขาดทีมงานคนนึง
แต่ฉันวาดรูปไม่เก่งนะ
ไม่เก่งก็ไม่ได้แปลว่าไม่เป็นใช่ไหมล่ะ เอาน่า เหลือให้คนออกแบบตัวละครแล้ว มันจำเป็นจริงๆนะ
แต่ว่า
มีค่าจ้างนะ
โอเคโอเค ก็ได้ก็ได้ แต่ฉันไม่รับประกันคุณภาพนะ
ได้ งานเริ่มในอีกสามวันนะ
ฮะ ฮารุกิ วันนี้เอาแต่อ่านหนังสือแล้วไม่ไปกินข้าวอีกแล้วเนาะ ฮารุกิ ว่างไหม มีอะไรให้ช่วยหน่อย
หืม มีอะไรให้ช่วยเหรอฟูจิซัง
นายวาดการ์ตูนเป็นใช่ไหม ช่วยฉันออกแบบตัวละครหน่อยสิ
ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่
<sighs> โอเคก็ได้ก็ได้ โอเคสำหรับการออกแบบตัวละครผมหยิบมาสามหัวข้อหลักๆนะครับ คือ หนึ่ง การกำหนดรูปร่างและนิสัย สอง การออกแบบเสื้อผ้าและประวัติตัวละคร สาม เลือกโทนสีให้เหมาะสมนะครับ การกำหนดรูปร่างและนิสัย การกำหนดรูปร่างและนิสัยในการออกแบบตัวละครเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ เพราะมันจะทำให้ตัวละครนั้นมีชีวิตชีวามากขึ้น อย่างเช่น ผมสร้างตัวละครหนึ่งขึ้นมา ผมอยากให้เขาเป็นนักรบ และผมอยากสร้างตัวละครที่มีรูปร่างสมส่วน มีกล้ามเนื้อนิดๆหน่อยๆ ให้ดูเหมือนว่าผ่านการฝึกฝนมาบ้างแล้ว ส่วนนิสัยผมทำให้ตัวละครนั้นเป็นคนที่จริงจัง มุ่งมั่น ไม่ท้อถอยในการต่อสู้ แต่ถึงแม้ว่าข้างนอกจะดูเคร่งขรึมขนาดไหน ข้างในจิตใจก็เป็นคนที่อ่อนโยนกับคนที่ตัวเองรักนะครับ อ่า ต่อมาคือการออกแบบเสื้อผ้าและประวัติของตัวละคร อ่า ประวัติของตัวละครนั้นมีความเกี่ยวข้องกับการออกแบบเสื้อผ้าให้กับตัวละครเป็นอย่างมาก อย่างเช่น ไรเดนโชกุนจากเกม Genshin Impact ไรเดนในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเทพสายฟ้า ส่วนโชกุนคือผู้นำกองทัพญี่ปุ่น ตัวละครของไรเดนโชกุนจึงใส่เป็นกิโมโนสีม่วงเพื่อให้เข้ากับธีมญี่ปุ่น สาม การเลือกโทนสีให้เหมาะสม การเลือกโทนสีที่เหมาะสมสำหรับการออกแบบตัวละคร สามารถทำให้ตัวละครนั้นดูโดดเด่นขึ้นมาได้ และการเลือกสีสำหรับตัวละครนั้นๆ สามารถสื่อความหมายให้กับตัวละครได้เช่นกัน ซึ่งเกมที่ทำแบบนี้ได้ดีและเห็นได้ชัดเจนคงหนีไม่พ้นเกม Genshin Impact ที่ตัวละครหลากหลายตัวจะมีสี ที่มีความหมายตามพลังธาตุของตัวละครนั้นๆ
อรุณสวัสดิ์ฟูจิวาระ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะ ในเมื่อนี่คือครั้งแรกที่เธอมา ฉันจะแนะนำตัวทีมงานอีกสองคนให้นะ นี่คือเอริก้าเป็นคนตัดเส้น จีน่าเป็นคนลงสี ส่วนฉันเป็นคนคิดเนื้อเรื่องและวาดภาพร่าง เธอก็เป็นคนออกแบบตัวละคร ทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราไปลุยกันเถอะ
Can you hear it? The song of bell hits me like when I see the shining stars. Can you feel it? Just take a breath. On this day, our breath will be the breeze. On and on, rings in my ear. I can't stop thinking about you anymore. So special, brand new day by day. My days are just for you. Target every day, every day. Your voice coming to me, rushing to me.
Fill me up with your wish and make me smile. Highway, can't you see it? We only shine in the story of us, so marvelous. Take me to paradise and make me smile. Ring of light every night. Will you be my lullaby? Guess that I get on when I look behind. You are always with me. Yes, you are.
อืม ฝันดีจังแฮะ